เอา นึกว่าหมดไปแล้ว ยังเหลือ นี่ค่ะทุกคน เอาทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ยทาก สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกับบีอีกแล้ววันนี้อยู่ในป่า <laughs> อากาศเย็นแต่ว่าพี่ติ๊ก บอกว่าพาออกมาเดินหน่อยว่ะก็เลยเอาพาออกมาเดินไหนล่ะป่าเห็ดสิจ๊ะนี่ดู อืม เห็ดปวกฝรั่งบีว่า มันต้องเลือกจริงๆเนาะดูค่ะ ดูหัวนี่แบบเอ้ยดอกเนี่ยฉ่ำเลย เอ้ยไม่มีหนอนน่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวผ่าไปเลยนะนี่ อากาศตอนนี้อยู่ที่เจ็ดองศานะคะดู ดอกฉ่ำมาแล้วเย็นเฉียบเลย ดูดอกนี้สวยมาก ต้องจับจับดูก่อนอู้ แต่ว่ามันดูนิ่มๆดู นะเดี๋ยวผ่าให้ดูเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ไปแล้วอะอืม หนอน โอ้ยลื่นมากเลย มันฉ่ำฝนเมื่อกี้ฝนตกนะทุกคนเรามาถึงป่าปุ๊บฝนหยุดตกจ้ะ เนี่ย เอาได้ เอาถุงมือตด ทุกคนดูนี่บีเจออะไร <laughs> เห็ดผึ้งหวานค่ะ นี่ได้ไงอ่ะ โอ้โหหนาวขนาดนี้ก็ยังจะออกอีกเนาะดูค่ะ โอ้ดีอะที่มาเจอวันนี้ไม่งั้นอะไปแล้วนี่ดูค่ะ อู้เย็นเฉียบ แต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่าเดี๋ยว ต้องตัดเยอะๆอะ ได้ดูค่ะ โอ้โห แต่ว่าอันเนี้ยเราต้องเอาออกหรือเปล่าเดี๋ยวดู เออ นิดนึงอ่ะนิดนึง นี่นะคะ อู้อากาศเย็น เดี๋ยวมารอดูนะบีกับพี่ติ๊กใครจะได้เยอะกว่า เย้ <laughs> นี่ก็ยังมีให้เก็บเนาะ และนี่ก็คือเห็ดปีกนกโอ้โหเบลเลอร์เลยทุกคน แต่บีไม่ได้เก็บนะดูค่ะ บางคนก็กินบางคนก็ไม่กินทุกคนอืมเอาไปลาบอะไรอย่างนี้ก็อร่อยแต่คือแบบบีไม่ได้กินไง เนาะ ตะกร้าโล่งมากตอนนี้ <laughs> ทุกคนความหนาวเข้ามาเยือนจ้า แต่เราก็ยังจะมาเดินป่า อู้ นี่นี่ แดง ผึ้งหวานหัวแดง นี้เลย อ้าว ได้ไหมล่ะ ทำไมนิ่มๆล่ะลูกเพ่ มันใช่ไหมล่ะ อู้นอน โห ทำไมทาก <laughs> ทากกินมันไม่เหลือเยอะใหญ่ โอ้โห แบ่งกัน แบ่งกัน สรุป ไม่เหลืออะไรเลย ได้อยู่ หนอนออกแล้วเนี่ย เหลือรู อันนี้ไงหนึ่งตัว ไป โอ้โห <laughs> น่าสงสาร โอ้โห ขาแข็งเนี่ย ดู แล้วอันนี้ไม่รู้ได้หรือเปล่า ไม่ได้ทุกคน นิ่มมากเลย พี่ติ๊กหายไปไหนแล้วล่ะ ป่าก็มีอยู่แค่เนี้ย มองไม่เห็น จั๋ว อุ้ยดูทุกคน สวยมากเลยอะ น่ารักเนาะ เห็ดปีกนกอะ แข็งเนี่ย โอ้โห ดูกลุ่มนี้ ไปหมดแล้ว แต่หลายคนบอกว่าถ้าดอกไปเก้าขาก็ได้ ถ้าขาแข็ง อู้ แต่ขึ้นลา อันนี้ล่ะ โอ้ ได้ ได้ โอ้โห อะไรล่ะเนี่ย โอ้ ผึ้งหวานหัวแดง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ใหญ่มากเลยทุกคน ใหญ่ใหญ่ เอ้า แต่ว่าช่วงเนี้ยทากมันจะกินนะสิ เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ โอ้โห ดีงาม ยังอ่อนอยู่เลยอะ อย่างน้อยเราก็ได้ ไม่ได้เยอะก็ไม่เป็นไร ถือว่ามารับอากาศบริสุทธิ์ บริสุทธิ์จนแบบ โอ้ย น้ำมูกไหลอะทุกคน <laughs> นี่ โอ้แฉบ นี่ โอ้โห อ้าว โอ้ใหญ่มากเลยอะ มันจะได้ไหมล่ะขาโอ้โหเต็ม เดี๋ยวเราจะต้องเอารอบนอก รอบนอกก็ไม่ได้ <laughs> ได้เฉพาะดอกละมั้งหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปซ่อมแล้วกันเนาะดอกอะ โอ้โหทุกคน มีหนอนอยู่นะเนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่ามันมีเฉพาะตรงกลางมันอะเออ อ่ะก็ถือว่าได้ โอ้ งามไป นี่ ปวกฝรั่ง อู้โอ้โหขาดีด้วยนะฮะ แล้วอันเนี้ยได้ไหม เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงอู้ขายาวเฟ้ยเลย คุณดูดู ดอกดอกบาน ดอกบานถ้าขาได้เราก็จะเอาใช่ไหมอืม โอ้ หนัก ดูดอกนี้สิจ๊ะโอ้โหนิ่มมากเลยลูกพี่ แล้วข้างๆล่ะ อู้ โอเค เห็ดแต่ละดอกโอ้ โอ้ โอ้โหขา โอ้ยทุกคนขาเห็ด เดี๋ยวนะขอเอานี้ก่อนเดี๋ยวจะให้ดูขาเปรียบเทียบโอ้โหนี่ค่ะดู ขาเห็ดเปรียบเทียบโอ้โห ทำไมมันโอ้อันนี้อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวดูดอกอีกทีนึง อืมเกินเบอร์ ไปติดเจอแล้ว เสื้อสีเหลืองนุ่น นี่ นี่ก็ได้นี่ นี่ ฉ่ำนิดนึง โอ้โหแชบ โอ้โหยังดีอยู่เลยอ่ะ ถึงแม้ว่ามันจะเย็นมาก โอ้ย น้ำมูกไหลขออภัยนะทุกคน โอ้ นี่ดูโอ้โหทำไมใหญ่ขนาดนี้นะอ้าว เอ้า ได้ดอกไป เนี่ยจริงๆด้วย โอ้ไป ดูดอกนี้สิมันได้ไหมทุกคนดูอุ้ยน่ารักมากดูอืมน้องเล็กเบอร์ มดรุ่นเนี้ยดู <laughs> รุ่นนี้ต้องผ่า น่ารักมาก เล็กมากเลยอะ เท่านิ้วก้อยอะ <laughs> มันโอเค เอยมันไม่โอเค โอ้ โอ้ดูดอกนี้สิ เอา โอ้โห ไม่เหลือเยื่อใยเลย โอ้โห เละหมดเลยอ่ะ โอ้แต่ดูตรงนี้สิ สามดอก นี่ อู้ โอ้ อ้าวสามดอกได้หมดเลย ขางามด้วย หนึ่งตัว อืมฉ่ำทุกคนดู <laughs> ฉ่ำน้ำ มันไม่แฉบแล้วมันฉ่ำน้ำ นี่ ดู เอ็ดมากดอกนี้โอ้โหขา มันไม่ได้ละกลวงมาละโอ้เดี๋ยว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  มันเยอะขนาดนี้ล่ะ ได้ไหมล่ะ อู้ อุ้ยแล้วอันนี้ล่ะดูทุกคนอุ้ยสวยมากเลย ได้ อ่ะดูกันชัดๆนะคะ ดึง อู้ แล้วก็ซ้ายโอ้โหนิ่ม นี่ได้ไหมล่ะ แข็ง นี่ ได้สามดอก ดอกนี้ก่อน อู้ โอ้ โอ้สวยจังเลย แล้วอันนี้ทุกคนคิดว่าจะได้ไหมอ่ะ มีโอ้โอ้ไม่ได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 ้ แล้วดอกเลยนะจ๊ะ เอา โอ้ยไปแล้วว่า เบลอเลย โอ้แข็ง โอ้โห โอ้ โหใหญ่ ใหญ่มากเลย โอ้แข็งปัก อย่าหักอย่าหัก โอ้โห นี่ แล้วอันนี้ล่ะคะ เอาได้โอ้ยขา <laughs> ขาเล็กเวอร์ นึกว่าไอ้ดอกที่แบบมันออกแบบเดี่ยวๆอ่ะมันจะขาใหญ่ทุกคน อืม นี่มันคนละพันธุ์กับไอ้ไอ้เมื่อกี้นะอันนี้เป็นรุ่นดอกบาง ดอกบางแล้วก็ดอกบานเออ นะคะ นี่ สี่ไม่ได้สักดอก แต่ว่าดอกนี้ล่ะ อืมอันนี้ยังไม่ชัวร์ค่ะยังไม่ชัวร์ถ้าจะให้ชัวร์เราก็ต้องตัด เออเอาเดี๋ยว ดูหนอนเอาได้ได้ดอกได้ดอก โอ้ โอ้เล็กอ่ะ อุ้ยนี่ได้ โอ้อันนี้ขาแบบ ดู ละมุนมากเลยอ่ะ ไป ฮะ กักส์ บีบอกพี่ติ๊กไปเถอะวะ มิตา ย่อ อ๋อ บีบอกพี่ติ๊กอุ้ยอุ้ยยากโอ้ยก็ว่าอะไรนิ่มๆดูทุกคน ใหญ่เบ้อเร่อเลยดู บีว่านิ้วบีดึงๆโอ้โห บีบอกพี่ติ๊กไปเถอะวะพี่ติ๊กบอกอย่าไปอะไรล่ะคนเก็บเห็ดผึ้งหวานอยู่วะ <laughs> เธอได้หรือเปล่าวะ พี่บอกบีได้สองดอกพี่ติ๊กบอกเนี่ยฉันก็ได้วะ เดี๋ยวเราค่อยไปขอดูอีกทีหนึ่งว่าพี่ติ๊กได้ดอกใหญ่หรือเปล่า เนี่ยแต่ที่แน่ๆบีว่าพี่ติ๊กไม่เก็บหรอกมั้งไอเห็ดเนี่ยไอตัวนี้โอ้ดูดูราก เห็ดปลวกฝรั่งอะไม่รู้เก็บหรือเปล่า โอ้ยดูละมุนมากเลย โอ้โหดูดอกนี้ละมุนมากเลยทุกคน ว้าว เอา โอ้โห เอาดอกเพื่อนเขาเนี่ยโอ้แข็ง เออนี่เพิ่งออกโอ้โหดู นี่ออกเยอะเลย อุ้ยดูอันนี้หัวแป้งมากเลยอ่ะนี่ นี่คือเห็ดปลวกฝรั่งที่แท้ทรูนะคะหัวต้องเป็นแป้งแบบนี้ สามดาวนะคะเห็ดปลวกฝรั่งเนาะเกนาเซียนี่ในในภาษา ภาษาฟินิชนะคะนี่เอาไปทำอาหารได้เลยไม่ต้องต้ม ทำอะไรก็อร่อย ไม่ไม่มีรสชาติเห็ดอะทุกคนอันเนี้ยเออไม่ค่อยมีรสชาติ กลิ่นก็อ่อนมาก ต้มยำคือที่สุด อืม โอ้โห ได้ไหมล่ะดอกอ่ะมาดูดอกสิ โอ้เต็มอืม โอ้ดูกลุ่มนี้ได้ไหมหนึ่ง เละสอง เอ้ยนี่น่าจะได้แข็งแข็งนี่สองละสาม แข็ง อืม โอ้ฝั่งนี้ ไม่ได้สักดอกเลย อุ้ยนก ตอนนี้ท้องฟ้ามืดมนมากเลยทุกคนหมายถึงว่าคือครึ้มมาก ฝนจะตกอีกหรือเปล่าเนี่ยมืดๆหน่อย อืม อ่ะอุ้ยดี อู้แข็ง ดูแล้วดูดอกนี้ <laughs> สี ไอแบบเนี้ยส่วนมากมันจะได้ อู้ อู้ อุ้ยละมุนมากเลยอ่ะอืมสวย ดอกนี้น่าจะสวย ดอกนี้น่าจะสวยทุกคนดู โอ้โห ละมุนสุดๆอ่ะ แข็ง นี่ อ้าว โอ้โห อุ้ยทากตัวเบลอเลย แบ่งกันไปคนละครึ่งอ่ะ นู่นนู่น โอ้สองมือล้วงกระเป๋า โอ้ เย้กระโดดตัวละ อ่ะอุโนยซัม ตุสอะไรแปสนิต้ามิน เย้ ทุกคนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่ถึงอันนู้น นี่อ้าวอันนี้ไม่ใช่ อันนี้อู้ดู เอาพี่ติ๊ก เอคุณมันได้เอ็นสิ เอาตัสสันแต่ ตัสสันดู นี่อันนี้ถ้าเขาไม่เรียกเห็ดผึ้งหวานจะเรียกเห็ดอะไรอ่ะ นี่พี่ เอา เดี๋ยวเอานี้ก่อน ติ๊กบอกมันใหญ่เกินไปว่ะ เนี่ย โอ้ โอ้โหงาม งามสุดๆเลย ตัดอันนี้ก่อน โอ้ดู ไม่ได้ขาก็เอาดอกอันเนี้ย โอ้ยฉ่ำเนาะแต่ละดอก โอ้ทุกคนดูเบลอเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ฝั่งนี้เต็ม เอา เต็มฝั่งเดียว นี่ เย้ โอ้โหงามมากเลย ไป นี่ อู้ มันต้องเอาโอ้อะไรล่ะลูกพี่ โอ้โห โอ้ย นี่แค่นี้ก็โอเค พี่ติ๊กเลือกนี่นี่ ไหน ไหนลูกพี่ไหนลูกพี่ เบียงเดินเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เอาเห็ดอะไรล่ะ เอาใช่หรือเปล่า เอา เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เห็ดเห็ดหัวส้มอ่ะ เดี๋ยวลูกพี่ขออภัยค่ะ <laughs> ไหน อู้ สวยงามพี่ติ๊ก Kiitos Kiitos
Aika hyvän näköinen.
เออพี่ติ๊กบอกโหทูสวยมาก โอ้โหอันนี้คือ ทั้งหมดในสองพันยี่สิบสี่มารวมอยู่ดอกนี้ดอกเดียวทุกคนดูนะ โอ้โห ที่สุด ดูค่ะ โอ้โหพี่ติ๊ก โอ้โห พี่ติ๊กเจอค่ะดู สวยมากมากทุกคน งามเวอร์ อู้ ทุกคนดูนี่อีกดอก แต่ว่าโอ้โหทากกินแบบ ทากกินฉ่ำมากเลย อันนี้คือทากดู ให้ทากกินกันไป ได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวก็ถอดเดี๋ยวก็ใส่ถุงมือ เดี๋ยวเรามาผ่ากันสิเนี่ย โอ้โหอะไรล่ะ โอ้ยเอาอีกฝั่งหนึ่งแข็งมากเลยอีกฝั่งหนึ่งนิ่มโอ้ย โอ้ยทุกคนเดี๋ยว โอ้โห ว้า แต่ดอกอะแข็ง เออนี่ได้ ก็ยังดีก็ยังดีทุกคน โอ้โหดอกงามมากเลย แข็ง ได้ไหมล่ะ โอ้ ไปทุกคนเดี๋ยวสองดอกนี้ก็เดี๋ยวจะไปดู ถังพี่ติ๊กเนาะว่าพี่ติ๊กได้เยอะหรือเปล่านะ ว่าพี่ติ๊กได้เห็ดอะไรบ้าง โอ้โห ไป
Tässä jopa ehkä syötävä.
เอเอเชื่อแต่ว่า
No siis,
ทุกคนดูพี่ติ๊กเจอเห็ดอันเนี้ย
siis usko, usko huviksesi. Tää on varmaan syötävä, mutta en mä sitä syö.
นี่ ในพี่ติ๊กได้อะมันคล้ายๆเห็ดมัตสึทาเกะเลยทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่นะเพราะว่า
Mm. En minä.
ดมกลิ่นแล้วอะไรอย่าง
En, en, mä, en, en mä väittänyt sitä matsutakeksi.
เงี้ย เอ๊ kyllä
Mä väitin sitä sinivalmuskaksi.
นี่โอ้ยสนละ
Mutta tota,
เนี่ยทุกคนเออเราไม่เอาหรอกเมื่อกี้ บีดมดูแล้วมัน
en mä sitä,
ไม่ใช่
en, en mä syö ton näköisiä sieniä.
เอ็มไม่น่าแก นี่พี่ติ๊กบอกฉันไม่ฉันไม่กินหรอกเห็ดแบบนี้เบลเออฉันก็ไม่กินเหมือนกัน เนี่ยถ้าเราถ้าเราไม่รู้นะแต่คือพี่ติ๊กเก็บมาให้ดูไงว่ามันเป็นแบบนี้นะเธอแต่ว่า ไม่กินหรอกไป เอาอย่าเพิ่งไปขอดูถังก่อน อ่ะแนวแต่ปัสปาเลนเซซ่า ไหนขอดูหน่อยพี่ติ๊กบอกฉันได้เกือบเต็มเอาเนี่ยโอ้โหลูกพี่ โอ้โหสวยด้วยโอ้โหไม่ธรรมดาสองสามสี่ ห้าโอ้โหพี่ติ๊กได้ตั้งห้าดอกไหนขอดูหน่อย
Niin.
นี่ทุกคน พี่ติ๊กได้นะจ๊ะ
Ja sitten se yksi, yksi tatti, sekin pitää heittää mäkeen ehkä.
ดู เอ๊ตานอีหัน กังกัสตัตติ
Mä en muista mikä se on.
กัสตัตเตกังกัสตัตติ
Mikä?
กังกัสตัตติ พี่ติ๊กบอกฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ต้องทิ้งหรือ
Joo.
เปล่าไม่ใช่
No joo, se on tatti kyllä.
นี่ค่ะพี่ติ๊กได้ดูทุกคนอันนี้ดอกมันมันหลุดไป นี่ดู หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ธรรมดาหน้าหนาวได้เห็ดผึ้งหวานหัวแดงห้าดอกแล้วของบี นี่จ้ะเออประมาณนั้นเลยแล้วก็อันนี้ของพี่ติ๊กได้เห็ดแต่พี่ติ๊กเขาไม่ค่อยเก็บไอเห็ดปวกฝรั่งไงทุกคนแต่บีเก็บเนาะอืมเนี่ย โอเคถ้างั้นเรากลับแล้วนะจ๊ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไม่รู้คลิปหน้าจะเป็นคลิปเก็บเห็ดหรือเปล่า เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย อู้หล่อนะเนี่ย
Mm. Mm.
เอา
Mm.
<laughs> ป่ะ
Ja heijastinauha.
บา ย